สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนทำสิ่งต่างๆในเกมกันนะคะ ก็คือมีคนขอมานะคะ ให้ทำหมวกหายกับสอนแต่งงานนะคะ ก็คือฝนเพิ่งตกไปนะคะ ตอนนี้อากาศเย็นมากแล้วฝนตกหนักฟ้าแรงมากนะคะมาสอนอย่างแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็กดเข้าเมนูนะคะนี่พอมันจะมาหน้านี้เราก็ไม่ต้องกดไปไหนแล้วนะคะ สอนทำหมวกหายก่อนนะ อันดับแรก อ่ะทีนี้ก็กดไปตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่นะ จะเป็นรูปอันที่สองเนี่ยเอ้ยเนี่ยจะเป็นรูปเหมือนที่เราวงไว้ให้อะค่ะ ทุกคนกดติ๊กออกเอาติ๊กถูกอะออกไป นี่ก็จะเจอมันก็จะหายไปแล้วนะคะ เนี่ยแบบนี้เนี่ยทำได้ทุกชุดเลยนะคะ ที่มีหมวกนะ เนี่ยชุดที่คนนี้ใส่อยู่เนี่ยก็สามารถทำให้หมวกหายได้สองนะคะ จะเป็นการสอนแต่งงานนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำความรู้จักกับคนที่เราอยากจะแต่งงานนะคะ อันนี้ทำแล้วทีเนี้ยเราก็กดไปที่คุยเลย กดตรง ไม่ใช่กดตรงนี้นะคะ ทุกคนเป็นการให้นะคะ กดตรงนี้นะ ทีนี้น่ะเราก็ให้ยารักไปเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่ายารักเนี่ย ก็คือยารักเนี่ยก็จะหาได้ทุกที่เลยนะคะ ก็จะหาได้ที่บ้านซื้อก็ได้หาที่ไหนก็ได้นะคะ ไปหายารักมานะคะ ทีนี้เนี่ยก็กดที่ยารักนะคะ พอให้แล้วก็เดี๋ยวผู้ชายจะกินนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอผู้ชายกินก่อนนะคะ พอผู้ชายกินเนี่ยมันจะบอกว่า love you นะคะ love you baby อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอเค ทีเนี้ยเราก็กดกอดก่อน กดกอด ทีเนี้ยก็กดจูบเลยนะคะ จูบตรงนี้นะ โอเค เราหายกอดแป๊บนึง เอาเฮ้ยนานจัง อ๋อโอเค ลืม นี่แป๊บนึงนะ โอเค ก็กดคุยใหม่ แล้วก็กดจูบนะคะ ฟืบนี่ก็จะเป็นการแต่งงานนะคะ ทุกคนจะพาเพื่อนหรือว่าใครก็ได้มานั่งโต๊ะก็ได้นะคะ ทีนี้ก็เดินจับมือกันได้เลยนะคะ ทุกคน ผู้ชายก็จะให้ดอกไม้ก็ได้สำหรับวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่อง Lodi Sakura ด้วยนะคะ บ๊ายบายเด้